อุ้ยดีแหละดีแหละ อู้ Oops Oops Daisy โอ้ อุ้ย สวัสดีเจ้า welcome back to ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้พิเศษมากอดใจไม่ไหวนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่ามีน้องคนหนึ่งกำลังหางานใหม่แล้วก่อนหน้านี้เห็นว่ามีไปสัมภาษณ์กับบริษัทหนึ่งนะในชื่อ Bilkin Entertainment แถวๆนั้น แต่ก็ยังตกลงทำงานกันไม่ได้เพราะว่าทะเลาะกันก่อน ก็เลยเอามาดูหน่อยซิว่าน้องคนนี้จะเหมาะกับตำแหน่งงานในบริษัทของหนึ่งภานุวัฒน์ไหม <laughs> พูดเหมือนเขาจะมา <laughs> เราใช้ชีวิตอยู่ในโซเชียลเนาะเราก็จะเจออันนี้ให้ทุกคนฟัง
ฮัลโหลสวัสดีครับไม่ทราบว่าที่บริษัทพี่มีตำแหน่งไหนเปิดรับสมัครงานอยู่ไหมครับ
นี่
พอดีว่าตอนนี้กำลังหางานอยู่ครับ
เขาโทรมาอย่างนี้เลยคุณ และล่าสุดนะครับคุณเขาปล่อยเพลงใหม่ออกมาชื่อว่า Oopsy Daisy คือเขาให้นิยามว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่หว่านเสน่ห์กับคนในออฟฟิศโดยเฉพาะบอสโดยเฉพาะหัวหน้าของบริษัทนั้นอย่างมากมายเลยทีเดียว เปิดด้วยติ๊กถูกโลโก้นี้ Rexona แน่นอน เพราะว่าคุณเขาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Rexona นะฮะ โลโก้ที่คุ้นเคยเพราะว่าเราใช้อยู่แล้ว นี่โอ้โห นึกว่าจะแหวกหลัง <laughs> ถ้าแหวกหลังนี้ก็ไฟบอยแล้วเหรอ อุ้ยพอด้วยว้าว มันหล่อ ไม่ทราบว่า แค่มองตาก็รู้ว่าเอาใจ นี่คือพนักงานที่ เลือกบริษัทจากบอสชัวร์ อุ้ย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 ปลดแล้ว อุ้ยดีแหละดีแหละ อู้ Oops Oops Daisy โอ้ วงแขน โชว์วงแขนไปเซ่ โอ้โอ้โอ้อุ้ย อุ้ยความแบบเซ็กซี่โชว์วงแขนอันสว่างไสว Oopsy Daisy อุ้ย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 โอ้ แหมมันมีความลูกล่อลูกชนมันมีความแบบ ดึง ตายได้เลยนะจริงๆนะคนที่มันโดนเสน่ห์อยู่แล้วโดนช็อตนี้เข้าไปเหวออะ เดะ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 เฮ้ยเขามีแบบหลบยิ้มนะเมื่อกี้ ชอบกันแล้วใช่ไหม เธอชอบเขาใช่ไหมใครจะไม่ชอบล่ะดูสิ ความเซ็กซี่ของคุณเขา คนสวยขา ว้า ว้า สมกับเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเรโซนาเนาะ มีความแบบโชว์ใต้วงแขนเรื่อยๆเลยในเพลงนี้ Oops Oops Daisy ร้องได้แล้วว่าติดหูมากต้นฮุกอะ ดีดีดีเอ้ยบอสบอสบอสเบาบอสเก็บอาการ เขาเพิ่งมาสัมภาษณ์เองบอส Oops Oops Daisy อุ้ยอุ้ย Oh my bad Oh my bad Oh my bad โทษค่ะ ก็ผิดฉันเองเนาะดี อุ้ย ดูนะดูนะ ตาย บิดเกินกำหนดครับคุณตำรวจ นี่รันเวย์รันเวย์ อู้ โอ้ยปูไต่ปูไต่ เออรักไม่เก่ง <laughs> โอ้ย เอออ่ะขยันโชว์เนาะ จุด ความโอ้ปาดโถปาดปาด อุ๊ปส์โอ้ เออ เออเออ เออ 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 ด้วยเสียงสื่อสารให้เห็นภาพประมาณว่าก่อนหน้านี้มันมีการพูดใกล้ๆกัน Oops Daisy ใช่ไหมแบบโทษทีนะอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีระยะห่างพอเราฟังมาเรื่อยจนถึงท่อนจบของเพลงคำว่า Oops Daisy เนี่ยมันมีการขยับเข้าใกล้กันมากขึ้นประหนึ่งว่ากระซิบอยู่ข้างหูแล้วอะจากที่มันมีระยะห่างในตอนแรกอะมันก็เลยไม่จำเป็นต้องพูดว่า Oops Daisy เหมือนท่อนฮุกตอนแรกตอนนี้มันได้กลายเป็น Oops Daisy ผมไม่รู้คนอื่นคิดไงนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบเพลงนี้มากมันมีความที่ไม่ใช่ขายความเซ็กซี่แต่มันคือการบริหารเสน่ห์ของตัวเองที่ตัวเองมีมากอยู่แล้วอ่ะจนเราสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของความเซ็กซี่นั้นออกมาจาก inner ออกมาจากภาษากายออกมาจากสายตาออกมาจากท่าทางจริตจักร้านออดอ้อนการบริหารเสน่ห์แบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสัมผัสถึงความเซ็กซี่ได้แบบพอดิบพอดีละมุมละมวล มาลุ่ม มาลุ่มมาลวนละมุม นั่นแหละนึกออกใช่ปะความกลมกล่อมแบบนี้มันทำให้เรารับปริมาณความเซ็กซี่นั้นได้พอดิบพอดีและพอเหมาะกับตัวเราที่เรารู้สึกว่า นี่แหละดีเนาะเอาจริงๆนะถ้ามีคนตะโกนโพ่งออกมาหาพีพีแล้วบอกว่าคนสวยขาอะไรเงี้ยผมไม่แปลกใจเลยเว้ยแบบนั้นจริงๆนี่ดูเรโซน่าน่ะเห็นไหมสมความและสมมงความเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเรโซน่าจริงๆนะครับกับพีพีกฤษฏ์ปะมือ MV เพลงนี้เนี่ยสื่อสารความเป็นเรโซนากลิ่นต่างๆของเรโซนาได้โดยที่ไม่ต้องมี product เลยได้โดยที่ไม่ต้องถือ product เลยใช่ไหมทุกคนรู้สึกเหมือนกันนี่คือการถ่ายทอดด้วย MV ผ่านตัวตนของพรีเซนเตอร์เสียงของดนตรีผ่านเมโลดี้ต่างๆออกมาเป็นเรโซนาแล้วซึ่งเขาบอกว่านะครับคำว่า Oops Daisy เนี่ยมันเป็นเหมือนคำอุทาน Oops โทษทีนะแต่การโทษทีนะแบบนี้มันเป็นการโทษทีที่ประหนึ่งว่าทั้งเผลอและทั้งตั้งใจสถานการณ์มันเป็นประมาณว่าเดินเข้าไปชนไหล่อุ๊ยอุ๊ยโทษนะคะแล้วก็แบบส่งยิ้มเบาๆให้นิดนึงแล้วก็เดินจากไปคนเดินจากไปก็คือสำเร็จแล้วใน mission นั้นแต่ไอ้คนที่โดนชนน่ะมันเกิดปฏิกิริยาบางอย่างมันเกิดการแบบว่าอุ๊ยเอ้ยเดี๋ยวนะครับมันอยากจะแบบนี้ ขอ IG ได้ไหมครับนี่มันอยากจะแบบนี้เพลงนี้มันก็เลยมีความขี้เล่นมีการบริหารเสน่ห์นิดๆเหมือนที่เราเห็นใน MV เลย MV คือ PP เข้าไปสัมภาษณ์งานในบริษัทบริษัทหนึ่งพอมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นเจ้าตัวเนี่ยก็รู้แล้วว่าคนตรงหน้าเนี่ยชอบฉันแน่นอนพอรู้ว่าคนตรงหน้าชอบเนี่ยมันยิ่งจะอยากบริหารเสน่ห์มันยิ่งจะอยาก test ทำบางอย่างเพื่อให้คนตรงหน้าเนี่ยตกหลุมรักและมัดใจเขาแบบ 100% เราก็เลยจะเห็นใน MV เขามีการแสดงออกด้วยท่าทางที่มีการบริหารเสน่ห์ดึงเน็กไทมาเพื่อให้ใกล้ชิดถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นเขาหันหน้าหนีประมาณว่าโดนแล้วอะอุ๊ย เฉยโดนแล้วอะแล้วก็มีฉากหนึ่งที่เราจะเห็นแบบชัดเจนเลยคือฉากที่เอาบอสมานั่งพนักงานบอกเฮ้ยใจเย็นบอสบอสคือห้ามตัวเองไม่อยู่แล้วนะมาเลยครับ อยากจะสมัครตำแหน่งอะไรกันแน่สิจะเป็นพนักงานหรือจะเป็นเลขาคู่ใจของผมหรือจะเป็น แฟนคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมเลยเอาเลือกมาเลยครับหลังจากนั้นนั่นคือความสนุกของคนที่คุมเกมแล้วอะยิ่งรู้ว่าเขาชอบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะรู้สึกว่าอยากจะแกล้งมากแค่นั้นอยากที่จะทำให้เขาตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊มมากขึ้นอะไรแบบนั้นผมเชื่อเลยนะว่าหลายคนเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์ที่เราโดนปั่นโดนเล่นกับหัวใจรู้แหละว่ารู้แล้วว่าเราชอบอะแต่อย่าเล่นแบบนี้บ่อยๆมากได้ไหมคนมันเขินไม่ไหวนะเข้าใจไหมเคยเกิดขึ้นใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เป็นคนเดียวมีเพื่อนเยอะสมมงและสมความพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเรโซนามากๆนี่ติ๊กถูกนี้ติ๊กถูกแบบเดียวกันกับโลโก้ของเรโซนาเลยผมใช้อยู่นะ นี่คือ Rexona Shower Clean นะครับตัวที่ผมใช้อยู่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าตัวหอมตัวสะอาดเหมือนอาบน้ำตลอด 24 ชั่วโมงเคยได้ยินใช่ไหมครับเพราะประโยคนั้นแหละครับเลยทำให้ผมไปหาซื้อ Rexona ตัวนี้มาใช้แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆตลอด 24 ชั่วโมงและไม่ใช่ 24 ชั่วโมงด้วย 72 ชั่วโมงนะครับบวก Brightening ด้วยเหมือนกับที่ PP โชว์วงแขนยกวงแขนด้วยความมั่นใจปะแบบนั้นเลยเอาจริงนะนี่เป็นจุดที่ทำให้หลายคนโดนเสน่ห์ของ PP ซ้ำแล้วซ้ำอีกตั้งแต่เดินมาแล้วก็ค่อยๆปลดเสื้อออกมันแบบบุ้มเลยอะความแบบค่อยๆนั่งลงแล้วก็แบบเฮ้ย เฮ้ย แกเกินไปนะ อยากจะหยิบเลโซน่ามาฉีดตลอดทั้งวันนะพูดเลย ก่อนจะไปพูดถึงตัว MV เพิ่มอีกนะครับ ขอพูดถึงตัวเรโซน่าตัวนี้ก่อน เขามีความหอมที่สะอาด มันจะมีความแป้งนิด ๆ ที่แบบเบา ๆ สบายจมูก แล้วมันหอม fresh อะมันเป็นกลิ่นที่สะอาดที่เราอยากจะได้กลิ่นตลอดทั้งวัน ฉีดตั้งแต่เช้าอยู่ยันกลางคืน ส่วนตัวชอบมาก ๆ แล้วคือเรโซน่าสเปรย์นะครับตัวเนี้ยเขาไม่ได้ออกมาแค่กลิ่นนี้กลิ่นเดียวนะครับเขามีอีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่น Sexy Bouquet นะครับตัวนี้ อันนี้เขาจะมีความหอมแบบผู้หญิงผู้หญิงเซ็กซี่มันมีความดอกไม้เบาๆ น่าหลงใหลน่าดึงดูดมาก ผมแนะนำเลยนะผู้หญิงใช้กลิ่นนี้ ส่วนผู้ชายใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือผู้หญิงใช้ตัวนี้ก็ได้ หอมสะอาดเหมือนอาบน้ำตลอดทั้งวันตัวนี้ได้ ส่วนตัวตัวนี้ผมใช้ตอนกลางคืนนะครับ ผมชอบ <laughs> พอยิ่งโตขึ้นเราก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมมันจรรโลงใจเรามากๆ และถูกต้องมากๆ ที่ PP เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Rexona ถูกต้องที่สุดแล้ว และยิ่งใน MV เพลงนี้ทำให้ถูกต้องติ๊กถูกมากขึ้นไปอีก กับคนที่มีความมั่นใจจากเมื่อก่อนที่ไม่กล้าแสดงออกมากขนาดเนี้ยจนตอนเนี้ยมีการแบบอีอะอีอะนี่แหละ นี่แหละร่างที่ทุกคนชอบร่างที่ทุกคนหลงรัก หลังจากที่ MV เพลงนี้ออก หลายๆ คนชูดแล้ว ฉันจะเป็นพีพีกฤษฏ์พีพีกฤษฏ์เดินเต็มบ้านเต็มเมืองเชื่อไหมมี แล้วรอดูเลยนะ คอนเสิร์ตของพีพีอ่ะวันที่ 8-9 มีนาพีพีกฤษฏ์เดินเต็มฮอเลยค่ะ เชื่อไหม Impact จะหนาวแค่ไหนไม่หวั่น ฉันจะเสื้อกล้ามเผลอๆเสื้อกล้ามสีน้ำเงินสีฟ้าตัวนี้มาด้วยอย่าลืมฉีดเรโซนาไปด้วยนะ นี่คือเสน่ห์ของพีพีเลยนะ คนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น คนที่รักตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็present ความเป็นตัวเองได้อย่างไม่มีติดขัดเลยนี่คือบริษัทที่พนักงาน choose หัวหน้า ไม่ใช่หัวหน้า choose พนักงานเพื่อให้เข้าไปทำงาน no ฉันล็อกมาตั้งแต่บ้านแล้วค่ะพระเอก MV นะก็ช่างเลือกเนาะโอ้โหดูหล่อเกินเอาจริงหล่อดูแล้วพนักงานแบบนี้ผมรับแล้ว <laughs> ผม เอาตำแหน่ง CEO ไปเลยค่ะ เพราะนั้นแล้วทุกคนอย่าลืมนะ หลังจากหน้าหนาวไปหน้าร้อนอย่าลืมใช้เรโซนา <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ หน้าร้อนเนี่ยกลิ่นตัวจะออกมาเยอะมาก อันนี้เรื่องสำคัญโดยเฉพาะหนุ่มๆหรือสาวๆเลย ฟีโรโมนมันออกเนี่ยกลิ่นตัวในช่วงวัยเนี่ยแรงมากกว่าช่วงวัยอื่นๆ เพราะฉะนั้นนะครับใช้สเปรย์ที่มันช่วยส่งเสริมกลิ่นของเรา ช่วยส่งเสริมเสน่ห์ของเรา แบบนั้นน่ะจะดีต่อตัวเราที่สุดแล้วมัดใจคนรอบข้างได้ดีที่สุดกลิ่นเป็นมิตรต่อคนรอบข้างด้วย ดึงดูดคนรอบข้างมาอยู่ใกล้ๆด้วย นี่คือเรื่องที่ถ้าผมสมมุติว่าผมย้อนเวลากลับไปได้นะ ผมจะใส่ใจเรื่องกลิ่นของตัวเองมากกว่าเรื่องอื่นๆ และที่สำคัญนะครับ เพลงที่บริหารเสน่ห์ได้ขนาดนี้ เพลงที่เซ็กซี่ขนาดนี้ Oops Daisy เพลงใหม่ของ PP Krit มาฟังเพลงที่ร้อนแรงที่สุดกันไปปั่นแท็กปั่นเทรนด์ให้เป็นกระแส ถ้าอยากมั่นใจแบบ PP Krit Oopsy Daisy ได้เซ็กซี่ขนาดนี้ ยกวงแขนได้เซ็กซี่ขนาดนี้ต้องเรโซนาเท่านั้น ชอบ